ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เล่นแรง แต่ว่า เมื่อกี้ ก็ไลค์ขึ้นบ้าง นี่375
ความเร็วรวมกับความหนักหน่วงจะกลายเป็นพลังทำลายล้าง
ไม่อยากซื้อเลยจริงๆประตัวดำ <coughs> ถึงจะ แค่ไหนนะ ก็ แค่ไหน โอ้ อันนี้กัน อันนี้รับได้ในกิจกรรม ฉัน คือชิออน ชิออน หนังชิออน นี่ มันไม่เอาชิออนฉันไม่เอาเด็ดขาด ทีมตรงข้ามมีแต่ skin ดีๆอ่ะ ทีมนี้ก็มีโวยอนิเมะทั้งนั้นอ่ะ อิจฉา พวกนี้เขามี อะไรใช่ไหม เขามีคูปองกันใช่ไหม โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เราก็มี อันนี้ ตรงข้ามมีลอเรียว เป็นระดับ legendary ทุย legend บ้าน นี่ อันนี้
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
legend อยู่นี่ ดีอะไร จองไว้ก่อนซื้อล่วงหน้า เซรามูนตา เราเป็นแท้งอ่ะ ฉันไม่กลัว แท้งนั้นว่าใครจะมา อย่าบอกนะเขามาก่อนแล้ว เขาน่าจะมาก่อนเพื่อดักละ นะ ไอ้ฟอร์เรนมัน โง่หรือเปล่า เฮ้ยดาบเหมือนกัน ทวิตเซโร่ จะไปไหน จะไปไหนฮะ โดน
リムル様、とどめを刺してもよろしいですか。
อืม
ฝากดู buff แดงฝากดู buff แดงให้ที
ตัวเอียงวะ โหดจังวะ ตัว เออ
An ally has been defeated.
ว่าตัวอะไรนะ
An ally has been defeated.
แหม แหม
与えてくださったリムル様、感謝。覚悟せよ。問題ないでしょう。
แหม skill สองมาไม่ทัน หรือว่า skill สองมันเพิ่มเลือดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ คือมาแล้วก็ ตุ่ม
ここはやはり私がしましょう。
อุ๊ยคุณบาสก็บอก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ได้คิดเองใช่ไหม พวกติดปั๊ม
Enemy has been defeated.
ติดไปไหน
勝利してこそ壁を越えることはできないพุ่มไม้ก่อน
โอ้ยแย่งทุกอันเลย เฮ้ย คือ
ฝากดู buff ฟ้าให้ที หายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเค
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Enemy ultimate.
โอ้ย
An enemy has been defeated.
โหดมากขนาดนั้น
今回は何としても活躍し、目立たねばなりません。
คือเอลสูแบบ ตุ่มแล้วก็ ตายไปทีละคน ตายไปทีละคน
問題ないでしょう。
โอ้
リムル様の偉大さに気づくとは、
ลงเฮ้ยอยาอยาอยา
あなたは見どころがあります。
ขอโทษ ขอโทษ ไม่มีใครใช่ไหม ไม่มีสิ
腕が鳴ります。
คือมีอวดใช่ไหม อุ๊ย
An ally has been defeated.
ตรงนี้
Bloodbath. An enemy has been defeated. 死を鬼神の力。
ตีไม่ค่อยเข้า
今こそ見せてやる。とどめを刺してもよろしいですか。
เฮ้ยทำไม ตีไม่เข้าเลย
魔王リムル様のこの石と死をあなたの相手をいたしましょう。
รัดไม่ รัดไม่ได้
楽しみです。
รัดมันไม่ได้ พุ่มไม้เออระวังอยู่ แล้วทีนี้บุมเนี้ย
私にお任せください。
ดู หายไป ทำไมมันบั๊กเหรอ อยากให้คุณแก้ใหม่วะ มันแก้ไม่ได้คนสร้างเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้
リムル様の偉大さに
อวด skin ใช่ไหมอวด skin ใช่ไหม
あなたは見どころがあります。
อวด skin หรือเปล่า เราไม่ได้อวดนะเราใช้แบบเดียวอยู่ดีเพราะว่ามันปรับใหม่ คุณนึกว่าแต่ ศัตรู
とどめを刺してもよろしいです。その腹から打ち切れるか差し上げましょう。
เที่ยวทะเล มันมีเอวอ่ะ
シオンです。
มีเอวอ่ะ
リムル様につけていただいた名前、とても気に入っています。
ไหวไม่ตายค่ะไม่ตายเนาะ แล้วรอเลี้ยวลำโหดมาก นี่แหละสาเหตุที่ตีไม่เข้า ไม่ สาเหตุที่ตีไม่เข้าคือป้อมกลางแตก แล้วก็กาดลงด้วย
壁を次に会える
กลับบ้านอีกรอบ เดี๋ยวฉันคนเดียว
Enemy ultimate.
ถูกต้องเดี๋ยวฉันคนเดียว และทีมตรงข้ามตายแค่เอลสุลองดู แล้วฟอร์เรนก็ตีไม่ค่อยเข้าด้วยสิ
私はな、料理が得意なんだ。自分の力を止まりは降り今こそ見せてやる。
คือ เราวิกฤตหนักวิกฤต หนักมาก ไม่มีเพื่อนมาช่วยนี่คือแบบ bye bye ตัวบางๆตัวนี้มันบางมาก จะโหด
この機会を与えてくださったリムル様に感謝いたします。
จะไปไหนฮะหนู
問題ないでしょう。
リムル、とどめを刺してもよろしいですか？
เขาจะไม่อันนั้นหรอเขาจะไม่ฆ่าตายได้ไง เอา ว้าอยู่โอ้ Oh my god Oh my hell
格上に挑み勝利してこそ壁を越えることができるのだぞ。
ลวนลาม โอ้ลวนลาม
その腹がはち切れる
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เลือกทำไม เอ้ย ฉันรู้นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สมน้ำหน้า
Been destroyed.
ถอย ได้เลย
今こそ見せてやる。
อย่าเอว มันจะอันติใช่ไหม
問題ないでしょう。リムル様、とどめを刺してもよろしいですか？
วิทำนี้
Ally has been defeated.
ขอเช็คระยะหน่อย
覚悟せよ。
อะไรก็ไม่รู้ เช็คพุ่ม
いいでしょう。
กันตรงนู้น
相手にあげましょう。
น่ะ บอกปรับแรงขึ้น
ถอย ถอย
問題ないでしょう。この機会を与えてくださって私の料理、その腹がはち切れるまで堪能させて差し上げましょう。 You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
โปใช่ไหม โอเค
ระวัง Dark Slayer ให้ที
腕が鳴ります。
รวมตัว
อืม คือ
問題ないでしょう。
ไม่ยุ่งละกากดตุ๊กกะปี้กระตุกกับ กูไปยุ่งแล้ว ผมจะเต้นอยู่ในพุ่มนะพี่ เต้นอยู่ในพุ่ม เต้นอยู่ในพุ่มเดี๋ยวนี้ เต้นอยู่ในพุ่มเลย กลางมีรอว่ะ
リムル様の偉大さに
ไปล่อมันมาดีกว่าเป็นล่อ
見どころがあります。とどめを刺してもよろしいですか。その腹がはち切れるまで堪能させて差し上げましょう。
ไม่ยอมค่ะ คืออะจะรอให้เลย มานี่รอเรียว เจซีเรียล
Shut down. Shut down. 地を砕く鬼人の力。
กูเดินไปทำไม
今こそ見せてやれ。思い上がるな。
ให้บอกปรับใหม่ เออก็ปรับใหม่รู้ แต่ พอหลังๆอะ late game
Enemy onslaught. 料理が得意なんだ。
ไม่เจ็บเลย ไม่ไหวไม่ไหว คือจะบอกว่า ทีมตรงข้ามได้เปรียบ แต่ ป้อมเราเยอะกว่า
腕が鳴ります。
แสดงว่าถ้าเราบุกเข้าไปมันไม่อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเตือนเพื่อนก่อน แล้วมีแต่อะไรไม่รู้ซึ่ง จะมาทำไม
格上に挑み勝利してこそ壁を越えることができるのだぞ。腹がはち切れるまで堪能させて差し上げましょう。
กูหลงกลเพื่อนกูเหรอเนี่ย ไม่พี่บ่าวไม่เอา ขอเปลี่ยน ตรงนี้กลายเป็น
シオンです。リムル様のとても気に入っています。リムル、とどめを刺してもよろしいですか。
อ่ะ เอา <coughs> ต้องเปลี่ยนของ เอาอันนี้ นี่ค้อนนี่ เหมาะ
今回は何としても活躍し、目立たねばなりません。
อือฮึ เรียวเหรอ
この機会を与えてくださったリムル様
สองคืนนี้สีมิลิมกับ สกินอิกกี้อ่ะ มันจะหมดภายใน2 วันนี้
死を砕く鬼人の力。今こそ見せてやる。
อ้าว เลยฮิวไม่มาไง โดนเขาลมจนได้โอ้ย ชะตากะ มึงได้จากไหนเนี่ย นี่ ดู ฐานกูนะ ดู ปกติ นี่ปกติแต่ เป็นเพราะรอเลี้ยวนะว่า นี่เป็นเพราะรอเลี้ยวแน่นอน แต่มึงดู คือทีมเขาได้เปรียบ
รวมตัวระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
สาย ตุน
ここはやはり私が出向きましょう。
จนตีรอเลี้ยวรอเลี้ยวเป็นตัวปัญหา
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้ยสู้กันขนาดนี้
とどめを刺してもよろしいですか。
กูตาย คือแค่มึงออกมา มึงมาทั้งทีม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ แล้วคลิปนี้กูจะจบไหมเนี่ย ฮะ โอ้ย คลิปนี้กูจะจบไหม รีบจบเร็วๆ ไปตีป้อมเขาเลยเอาทำไม มันยุ่งยากหรอ โอ้แล้วป้อมแตกอีกหนึ่ง
Your tower has been destroyed. Your tower
ก็แพ้อ่ะ
destroyed.
ขนาดนี้ยังแพ้อ่ะ
ここはやはり私が出向きましょう。
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy legendary. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะ
แล้วกูตายแล้วกูแพ้
Enemy
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
มันได้เปรียบเพราะอะไร เราเลี้ยว แล้วเป็นครั้งที่เราไม่ปลอดภัย Oh my god ไปดู skin กันไหม ไม่ใช่ skin skill effect ไปดูกัน ไป มาใส่โค้ดกันทีนี้ คือจะพาใส่โค้ดนะ โอเค แป๊บนึง นี่คือโค้ดที่1จะได้เป็นกรอบรูปสีเขียว นี่คือโค้ดที่2มันจะเป็นรูปกล่อง คูปอง แล้วก็ลองกดแลกโค้ด ถ้าใส่ผิดจะไม่ขึ้นแบบนี้นะ รับไอเทมสำเร็จแล้วจะไม่ขึ้นนะถ้าใส่ผิดอ่ะ ไปโค้ดที่3นี่ก็คือโค้ดที่3จะได้เป็น บัตรกันดาว โอเครับเป็นแบบนี้ จะพาไปรีวิวของได้กัน นี่ต้องไปรับตรงนี้ก่อนนี่อันนี้คือพี่รับไปแล้วโอเคไม่ใช่พี่หรอกน้องนี่แหละ นี่คือรับไปแล้ว นี่หมดอายุทั้งนั้น นี่จะขึ้นสีแดง เป็นฮีโร่ดีกว่าเพราะช่วงนี้ติดทาร่ามาก แต่ไม่ใช่ skin นี้ skin นี้ยันยัน พูดสั้นๆยันยัน เดี๋ยวในทีนี้ มันอยู่ไซมันอยู่ไซ มันอยู่ไซ ฮะ What the hell คือ มันบั๊กก็เปล่า
หมดเวลายัง
แม่มันบั๊กหรือเปล่า ไม่ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงหนูถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวหนูหาอันนี้ก่อน ไอเทม กรอบรูปโปรไฟล์มันหาย แล้ว นี่ไงนี่ไง นี่ก็คือ กรอบรูปมันจะอยู่ในนี้ โอเค อะไรเมื่อกี้ แล้วก็ลูก นี่ใช้ ไปที่ตรงนั้น นี่ เราก็จะได้ อันนี้ อันที่สอง อันนี้มีแล้ว จัดเตรียม ปรับแต่ง
ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินเสมอ
ไม่ใช่ตัว เมื่อกี้ขอโทษนะ เปลี่ยนผิด เดี๋ยว
格上に挑み勝利してこそ壁を越えることができるのだぞ。
AI แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอยู่เฉยๆก่อน ไป ดูสกรีนที่หนึ่ง
覚悟せよ。思い上がるな。覚悟せよ。思い上がるな。覚悟せよ。
skin ที่สอง skill เซ
思い上がるな。
ขอโทษที
リムとどめを刺してもよろしいですか。問題ないでしょう。
skin ที่ three
天を裂く地を砕く塵の力。今こそ見せてやる。 Defeated an enemy.
จบ บ๊ายบาย